ค่ะ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายนะคะ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็ยังคงติดกระแสของฟุตบอลอยู่นะคะ
ฟุตบอลยูโรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ถ่ายทอดกันไปไม่กี่คู่นะคะ เราก็เริ่มเห็นกระแสแล้วว่ามีความฮิตกันค่อนข้างที่จะบูมกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอบอลทั้งหลายนะคะ แต่ที่ที่ต้องระวังก็คือการ
ค่ะ
เล่นการพนันนะคะ
อื
ซึ่งเป็นสิ่งที่กรมสุขภาพจิตเตือนมานะคะว่าการเล่นพนันบอลเนี่ยถือเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ
ม
เป็นโรคติดพนันนะคะ
โอ้
ย้ำว่าต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ
พินเพิ่งทราบมาเนี่ยว่าเป็นโรค <chuckles> อ๋อค่ะ
ค่ะ กรมสุขภาพจิตนะคะ ย้ำเตือนมาว่าโรคพนันบอลนั้นนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ นายแพทย์ณรงค์สหเสสหเมธาพัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิต และคณะผู้บริหารกรมสุขภาพจิต ร่วมแถลงงานร่วมแถลงข่าว เนื่องในเทศกาลฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง ว่า การแข่งขันฟุตบอลครั้งสำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโร ถือเป็นฤดูกาลแข่งขันที่แฟนๆฟุตบอลทั้งในประเทศไทย และทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ และเฝ้าเชียร์ ซึ่งจะพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำ และน่าเป็นห่วงคือปัญหาการพนันที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตอย่างชัดเจน ทำให้เกิดความเครียด ส่งผลกระทบต่อความต่อสัมพันธภาพระหว่างบุคคล การเกิดความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น นอกจากนี้การพนันยังสัมยังสัมพันธ์กับธุรกิจผิดกฎหมายอื่นๆ รวมถึงอาชญากรรมและยาเสพติด ทั้งนี้จากการสำรวจของกรุงเทพโพล มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่สนใจกีฬาฟุตบอลจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัวอย่าง เรื่องคอบอลไทยกับการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง กรณีการเล่นการพนันฟุตบอลพบว่าร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ระบุว่าการเล่นการพนันโดยกลุ่มที่ระบุจะเล่นการพนันฟุตบอลเป็นผู้ที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีมากที่สุด ร้อยละ สิบจุดหนึ่ง อายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปี ร้อยละ แปดจุดเก้า อายุ สามสิบหกถึงสี่สิบหก ปี ร้อยละ ห้าจุดหก และอายุ สี่สิบหก ปีขึ้นไป ร้อยละ สองจุดเก้า สำหรับจำนวนเงินที่คาดว่าจะเล่นพนันแต่ละครั้งพบว่ามากมากสุดร้อยละ สามสิบสองจุดสอง ระบุจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่งถึงห้าร้อย บาท รองลงไปร้อยละ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง จำนวน ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย บาท และร้อยละ สิบสี่จุดแปด จำนวนไม่เกิน ห้าสิบ บาท ซึ่งถือเป็นปัญหาที่น่าห่วง และอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคติดพนัน ทั้งที่เป็นผู้ทั้งที่เป็นนักพนันอยู่แล้ว หรือผู้ที่กำลังจะเป็นนักพนันหน้าใหม่ อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวต่อว่าโรคติดการพนันเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่ง ซึ่งผู้ป่วยจะไม่สามารถต่อต้านแรงกระตุ้นหรือความอยากของตนเอง จะหมกมุ่นเหมือนกับผู้ป่วยย้ำคิดย้ำทำ ผู้ป่วยติดสุราหรือสารเสพติด ซึ่งกลไกที่ทำให้เกิดความผิดปกติของสมองเหล่านี้จะคล้ายกันคือ สมองส่วนอยากทำงานเหนือสมองส่วนคิด ผู้ที่ติดการพนันจะควบคุมแรงกระตุ้นที่อยากจะเล่นการพนันไม่ได้ จนส่งผลเสียต่อชีวิต ในด้านสุขภาพ ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นโรคอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นโรคใหม่ที่ฮิตมาแรงในช่วงของฟุตบอลยูโรนะคะ
ค่ะกับกับติด ค่ะ ก็คือแบบว่าพนันบ่อยๆจนติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะดึงตัวเองออกจากวุฒิภาวะเช่นนั้นค่อนข้างยากด้วยสำหรับคนที่หมกมุ่นแล้วก็หลงตัวเองเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็หลังจากที่พูดถึงเรื่องของโรคติดพนันบอลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอีกโรคนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เกี่ยวกับช่วงฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีฝนตกชุกมากขึ้นนะคะ องค์การเภสัชกรรมนะคะ ได้เตือนเตรียมพร้อมรับมือโรคที่มากับฝนนะคะ นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเปิดเผยว่า ขณะนี้ค่ะ เป็นช่วงฝนชุก ส่งผลให้เชื้อโรคต่างๆ เติบโตคุกคามสุขภาพของเรานะคะ ประกอบไปด้วยโรคติดต่อทางระบบทางเดินอาหารนะคะ ได้แก่ โรคอุจจาระร่วงนะคะ ไทฟอยด์ อาหารเป็นพิษ รวมทั้งตับอักเสบด้วยค่ะ ซึ่งโรคกลุ่มนี้นะคะ มีวิธีป้องกันที่ง่ายๆค่ะ ที่เราเคยฟังมาแล้วนะคะ ก็คือกินร้อน ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีโรคติดต่อทางระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะ ได้แก่โรคไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่นะคะ สูตรการป้องกันก็คือการทานอาหารอ่อนๆ ดื่มน้ำอุ่นๆ และพักผ่อนมากๆค่ะ และที่สำคัญคือแยกตัวออกจากคนในครอบครัวนะคะ กล่าวคือก็คือไม่ใช้ของร่วมกันค่ะ เช่นผ้าขนหนู รับประทานอาหารนะคะ ด้วยช้อนกลาง เป็นหลักสำคัญกันนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะเด็กและคนชราค่ะ ซึ่งอาจจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะ หากมีอาการคัดจมูกตัวร้อนปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อนะคะ ควรทานยาภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็ควรไปพบแพทย์ค่ะ ซึ่งหากตรวจพบว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมียารักษาแล้วนะคะ เพียงทานแค่ ห้า วันนะคะ นั่นก็คือยา จี พี โอ เอ Flu ซึ่งองค์การเภสัชกรรมเป็นผู้ผลิตรายเดียวในประเทศนะคะ ทดแทนการนำเข้ายาโอเซลทามิเวียนะคะ ซึ่งยา จี พี โอ เอ Flu เนี่ยค่ะ ได้กระจายไปยังโรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศแล้ว ผู้ป่วยสามารถเข้ารับพยาได้เข้ารับบริการนะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ ส่วนโรคที่จะตามมาหลังจากที่เป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือโรคของโรคปอดบวมนะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและกระทรวงสาธารณสุข ได้มอบองค์การเภสัชกรรมจัดวัคซีนนะคะ สำหรับฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ ฉีดให้กับเด็กและผู้สูงวัยนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ การสาธารณสุข ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ซึ่งนะคะเพื่อให้กลุ่มที่มีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยค่ะมีภูมิต้านทานที่ดีนะคะไม่เสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนนั่นเองค่ะค่ะซึ่งตอนนี้ก็ฝนตกเยอะเหมือนกันนะคะเมื่อวานก็ตก
ค่ะต้องดูแล ต้องดูแลสุขภาพนะคะถือว่าวิวัฒนาการในด้านของการแพทย์ไทยได้รับการพัฒนาไปมากนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าเราจะเป็นไข้หวัดนกหรือเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่เราก็มียาที่รักษาแล้ว แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อป้องกันที่จะไม่ใช้ยาที่เกินความจำเป็นค่ะ
ใช่ ค่ะซึ่งตอนนี้ฝนตกบ่อยก็ควรจะพกร่มกันด้วยนะคะเวลาเดินทางค่ะค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะเราหมดเวลาแล้ว
สองคน เราต้องลาไปก่อนนะคะ
เราต้องลาไปก่อน
พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ค่ะ
เวลา
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ค่ะ กับรายการทันข่าวทั่วสาธารณสุขทั่วไทยนะคะ
ค่ะ
เราสองคนวันนี้ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ